ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุ้งเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโล่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ พบกันเช่นเคยในเกม RagnarokXnextgeneration ค่ะ และเดือนนี้นะคะ เราอยู่กันในเดือนธันวาคมหรรษาค่ะหรรษาเพราะว่าเดือนนี้มีอีเวนต์เยอะมากวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ก็เพิ่งมี Big Collab กับ One Punch Man ไปค่ะ และคลิปนี้เบิ้มจะพาทุกคนมาดูอัปเดตชุดใหญ่ชุดถัดไป ที่จะเข้ามาในวันที่ 12 เดือนธันวาคมนี้ค่ะตัวแรกจะเป็นอีเวนต์เช็คอินเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นการเช็คอินของกิจกรรมในรูปแบบที่เช็คอินครบ 7 วันแล้วก็จะได้ไอเทมพิเศษไปนะคะ ก็จะเป็นการเช็คอินแบบใหม่ในอีเวนต์เนาะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะคะ ไม่มั่นใจไม่ confirm นะ แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นอาชีพใหม่นินจา ซึ่งก็เข้าไต้หวันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวอาชีพนินจาเนี่ยมีทั้งสายกายภาพ ซึ่งจะใช้ท่า Shadow เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีสายเวทด้วยค่ะ สายเวทนี่จะเป็นเวทน้ำ เวทลม เวทไฟนะคะ ส่วนตัวอาวุธเนี่ยจะเป็นอาวุธใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ตัวอาชีพนินจาเนี่ยนะคะ มีการแยกเพศด้วยนะคะสำหรับสายค่ะ แอบให้ดูสัตว์ขี่คลาสนิดนึงนะคะ นี่น้องกบน่ารักมาก กบอบนะคะ สัตว์ขี่ประจำคลาสค่ะ ถัดมาเป็นระบบบ้านค่ะ ในไต้หวันก็เข้าแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ซึ่งเข้ามาพักหนึ่งและของเราเนี่ยจะเข้ามาในเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงล่าสุดเลยนะคะ ในระบบบ้านเนาะก็จะมีจุดทรัพยากรส่วนตัวทั้งเหมืองแร่นะคะ แปลงทรัพยากรเก็บเกี่ยวนะ บ่อปลาค่ะ แล้วก็ล่าสุดมีการเพิ่มฟังก์ชันการตกแต่งภายในบ้านมาด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละฟังก์ชันเนี่ยค่ะจะมี NPC Quest ให้เราทำภารกิจเพื่ออัพเลเวลแล้วก็ปลดล็อกสิทธิพิเศษเป็นขั้นๆไปนะคะ เห็นไหมอย่างบ้านเบิ้มนะคะ ก็จะมีเตียงและสามารถซื้อเตียงมาวางได้นะคะ แล้วก็ลงไปนอนที่เตียงได้ด้วยค่ะส่วนตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเห็นไหมคะ มีให้ซื้อหลายอย่างเลย แต่คิดว่านะคะ น่าจะต้องทำภารกิจอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะปลด quest นะคะ แล้วก็จะได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ ตอนนี้บ้านเบิ้มซื้อได้แต่เตียงนะ และโหมดถัดมาค่ะ โหมดต่อสู้ไร้ขีดจำกัด 2.0 นะคะ ซึ่งจะมีการจัดอันดับและแจกรางวัลทั้งรางวัลซีซั่นแล้วก็รางวัลส่วนบุคคลด้วยค่ะ โดยไอเทมที่แจกในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะค่อนข้างมีปริมาณที่สูงมากเห็นแล้วกรี๊ดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหินจิตเงาหินฮอครักซ์นะคะ หรือว่าตัวแพ็คเลือกไอเทมพัฒนาอาวุธเงาเนาะหรือแพ็คเลือกหินบันทึกการต่อสู้ค่ะ และอันสุดท้ายที่เป็นทีเด็ดที่อยากจะนำเสนอก็คือตัวแพ็คพัฒนาสัตว์เลี้ยงเนาะซึ่งมีทั้งอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าขวดรี status สัตว์เลี้ยงมาด้วยค่ะ ซึ่งของรางวัลเนาะก็ค่อนข้างครอบคลุมการพัฒนาตัวละครมากๆเลย โดยการแข่งขันนะคะ จะเปิดทุกวันในช่วงเวลาตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ สามารถลงแข่งได้ทุกวันตามที่สะดวกเลย แต่ว่าหลังจากที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้วเนี่ย เราต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะว่าเวลาจะเป็นเวลาตามเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันไหม เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันค่ะ แอบเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวการแข่งขันศึกชิงชัยของไต้หวันเนี่ย ก็มีการปรับให้ลงได้ในทุกๆวัน แล้วก็ปรับชั้นระดับของของรางวัลมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าจะเข้าเราเมื่อไหร่เนาะ ถัดมาค่ะจะเป็น Hyper Return Return ร้อนแรงนะคะ เข้าร่วมอีเวนต์ Return ร้อนแรงและรับ reward Return ที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกม ROX เนาะก็ต้องมาดูกันค่ะว่าจะได้ไอเทมพิเศษพิเศษอะไรมาบ้าง เงื่อนไขก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บเพจ ROX เลยนะคะ ซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมและของรางวัลเนี่ยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเนาะ มีไอเทมใหม่ๆที่ไม่เคยแจกมาก่อนใน Return มาด้วยนะคะ ก็หลายอย่างเลยค่ะ ถัดมาอีกนะคะ Return รับโบนัส diamond ค่ะ กลับโซนใหม่มามีเซอร์ไพรส์นะคะ diamond ที่เติมในช่วงที่ผ่านมา สามารถส่งคืนให้ตัวละครในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้โดยตรงเลยค่ะ โดยมีเงื่อนไขและกติกาดังนี้ค่ะ ก็ขออนุญาตเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ วันที่ 28 ที่ผ่านมาเนาะมีการเปิดอีเวนต์ Refine Challenge ด้วยนะคะ ตัวอีเวนต์ก็จะมีกิจกรรม 3 รูปแบบเช่นเคยนะคะ ใครเป็นเจ้าพ่อเจ้าถิ่นอีเวนต์ Refine ห้ามพลาดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตวันที่ 12 นี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ก่อนจากไปก็ขอฝากเรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพร้านรับเติมเกมมือถือที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยอยากเติมเกมไหนไว้ใจเรือจีโร่นะคะ และ UgPhone Cloud Phone ที่มาแรงที่สุดณตอนนี้ค่ะ แค่ดาวน์โหลดและใส่โค้ดใบหม่อนตอนลงทะเบียนนะคะ ก็จะได้รับเพชรพิเศษ 750 เพชรฟรีๆเลยค่ะ ไว้ใช้เป็นส่วนลดได้แบบจุกๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย